สวัสดีตอนเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถปทุมธานีนพวงศ์นะครับ ไปลาดหลุมแก้วนพวงศ์นะครับ เป็นรถบัสเอกชนนะครับ ขณะนี้ก็กำลังวิ่งผ่านหน้า โรงพยาบาลปทุมธานีนั่นเองนะครับ เช้านี้รถก็จะติดเล็กน้อยนะครับ คนก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ